สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 14 เมษายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ สุขสันต์วันครอบครัวครับ พระเจ้าประกาศขอร้องให้มนุษย์ คือลูก กลับคืนดีกับพระองค์ คือพ่อ ผ่านทางพระบุตร คือพระเยซูคริสต์ ท่านเชื่อไหม นี่คือความจริง ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 20 ได้บอกว่า พระเจ้าเองทำให้คนในโลกนี้กลับมาคืนดีกับพระองค์ โดยผ่านทางพระคริสต์ และยกโทษบาปให้กับพวกเขา พระองค์ได้มอบเรื่องการกลับคืนดีนี้ให้กับเรา เพื่อไปบอกคนอื่นๆต่อ ดังนั้นเราจึงทำงานเป็นทูตของพระคริสต์ เพราะเชื่อมั่นว่าพระเจ้ากำลังขอร้องพวกคุณผ่านทางเรา เราขอวิงวอนคุณแทนพระคริสต์ว่า กลับมาคืนดีกับพระเจ้าเถิด พ่ออภัยให้หมดแล้ว เตรียมมรดกในสวรรค์และทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้แล้ว กำลังรอคอยการกลับมาของลูกนะ กลับมาคืนดีกับพระเจ้าด้วยวิธีใด ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 21 ได้บอกว่า พระเจ้าทรงกระทำพระองค์ผู้ปราศจากบาปให้เป็นบาปเพื่อเรา เพื่อในพระองค์เราจะกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า พระบุตรกลายสภาพลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เข้าส่วนร่วมลักษณะของมนุษย์ เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของมนุษย์ในโลกนี้ เพื่อมนุษย์จะได้กลายสภาพมาเกิดใหม่ เป็นบุตรพระเจ้า เข้าส่วนร่วมพระลักษณะของพระเจ้า เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้าในสวรรค์ ที่เรียกว่าผู้ชอบธรรม ธรรมิกชนของพระเจ้า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อเป็นตัวแทนของเราเผ่าพันธุ์มนุษย์ แบกรับบาปของมวลมนุษย์ไว้ แล้วก็ตายเพื่อตัวเก่าที่เป็นบาปอยู่จะได้ตายไปจากบาปมาสู่ความชอบธรรม เกิดใหม่ในความบริสุทธิ์ ดีพร้อมของพระเจ้า โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อตัวเดิมของมวลมนุษย์ที่เป็นคนบาปอยู่นั้น จะได้ตายด้วย และเป็นขึ้นมาใหม่ในวันที่3เพื่อมวลมนุษย์จะได้เป็นขึ้นจากความตายด้วย เมื่อเราเป็นขึ้นจากความตาย คือบังเกิดใหม่ เราก็บริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า สามารถเข้ากันกับพระเจ้าได้แล้ว สารเคมีตรงกัน เข้าร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เรียกว่ากลับคืนดีกันกับพระเจ้าได้แล้ว และเมื่อพระเยซูคริสต์ได้กระทำการงานนี้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบนไม้กางเขนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระเจ้าจึงเฝ้าประกาศขอร้องให้มวลมนุษยชาติกลับคืนดีกับพระองค์ผ่านทางพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ แล้วท่านจะยอมคืนดีกับพ่อแห่งฟ้าสวรรค์หรือไม่ครับ กลับบ้านเราที่ในสวรรค์เบื้องบนดีกว่าไหมครับ พระเจ้าอวยพรครับ